กลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น กลุ่มธุรกิจงานวิธีครบวงจร ปัจจุบัน สตรีเข้ามามีบทบาทต่างๆ ในสังคมไทยมากขึ้น สตรีคือกลุ่มกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือผู้นำองค์กรต่างๆ ถือว่ามีการเปิดกว้างมากขึ้น สำหรับในต่างจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มสตรีในชุมชนหมู่บ้านต่างๆ ได้มีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมที่เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ แก่สตรี ก่อให้เกิดรายได้ของกลุ่ม ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในครอบครัวอีกทางหนึ่ง รวมถึงการสร้างความสงบสุขในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนต่างๆ ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และสามารถประกอบอาชีพร่วมกัน เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัว โดยการส่งเสริมและสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน โดยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอ เป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าว ซึ่งได้มีการจัดตั้งเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขึ้น โดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จะเป็นองค์กรหนึ่งที่สนับสนุนและสร้างอาชีพ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้แก่สมาชิก และถือเป็นการสร้างความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วย ปัจจุบัน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต ได้มีการส่งเสริมทางด้านการส่งเสริมอาชีพและเงินทุน แก่สมาชิก เพื่อให้สมาชิกได้มีรายได้ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต มีการขับเคลื่อนการทำงาน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต และคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต ที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อน ให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด ได้มีรายได้เสริมและความเข้มแข็งตลอดมา สำหรับกลุ่มธุรกิจงานวิธีครบวงจร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้รับเงินทุนหมุนเวียน จากกองทุนบทบาทสตรี ในการเรียนทำเหรียญโปรยทาน จึงได้มีการคิดตั้งกลุ่มสตรี เพื่อจัดทำดอกไม้แห้ง เช่น ดอกไม้จันทน์แฟนซี พวงหรีด เหรียญโปรยทานเป็นต้น เพื่อส่งขายและรับออเดอร์จากร้านค้า เพื่อนำไปจำหน่ายในท้องถิ่นหรือตามร้านค้า รวมไปถึงตามที่ประชาชนในชุมชนสั่ง ทางกลุ่มจึงได้มีการขอรับการสนับสนุนเงินทุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อนำมาใช้ในการขยายกิจการ และปรับปรุงพัฒนาสินค้า ให้ตรงตามความต้องการของตลาด รวมทั้งเป็นเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่ม โดยกลุ่มมีสมาชิกจำนวน 3 คน นางสาวชุติมนต์รัตนพูด ประธานกลุ่มกล่าวว่า ทางกลุ่มต้องการขยายกิจการ ตลอดจนถึงการปรับปรุงพัฒนาสินค้าเพื่อต่อยอดการผลิตสินค้า รวมถึงเป็นการขยายตลาดของสินค้า ให้สามารถมีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเป็นการเพิ่มรายได้แก่สมาชิกในกลุ่ม และเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ สำหรับในส่วนของตลาดนั้น นอกจากจะมีตลาดในชุมชน ซึ่งจะเป็นวัด ร้านสังฆทาน และประชาชนทั่วไปแล้ว ทางกลุ่มยังมีตลาดนอกชุมชน ในเขตอำเภอเมืองภูเก็ต และตามต่างจังหวัดอีกด้วย
ก็จะเชิญชวนกลุ่มสตรีทุกคนที่ว่ายังไม่ได้มาเข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ ก็คือให้มาร่วมโครงการเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ากลุ่มสตรีของเรา มีผลประโยชน์ มีศักยภาพทำให้เรามีความเจริญในหน้าที่การงานหรือว่าอาชีพต่างๆ ได้อะค่ะ
ทางกลุ่มจึงขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ต สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดภูเก็ต ที่สนับสนุนเงินทุนในการเพิ่มช่องทางทางด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และส่วนของการตลาด ทำให้มีสินค้าที่หลากหลาย และตรงตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งจะทำให้กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อไป